ครับ อันนี้คือคุณเพชรร้านได้ทองครับที่ระยอง วันนี้ผมมาที่เขาเรียกอะไรบุ๊กไซต์ บุ๊กไซต์อะไรบุ๊กไซต์รีสอร์ท
รีสอร์ท
นี่ให้ดูบรรยากาศก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่บุ๊กไซต์รีสอร์ทกันนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะโซมกันไปนิดนึงใช่ไหมโซมมากเลยเนาะเราไม่แต่งอันนี้เราสดๆกันเลยนะฮะคุณเพชรใช้แชมพูฮาวิล่ามา เท่าไหร่ละ
ปีกว่า
ปีกว่า
อืม
คุณเพชรปัญหาของคุณเพชรครั้งแรกเลยอะปัญหาเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
เรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรถ้าเป็นโรคเรียกโรคอะไรสะเก็ดเงิน
สะเก็ดเงิน
มันจะเป็นขาวๆแถวตรงเนี้ยหน้าผากทั้งหมดเลย
เป็นมานานยังฮะ
โอ๊ยตั้งแต่จำความได้อะ
แล้วใช้เคยรักษาไหม
คือเปลี่ยนยาสระผมไปเรื่อยๆคือยี่ห้อไหนเขาว่าดีเราก็เปลี่ยนไป
อ่า
จริงๆถ้าเราจะใช้แบบเราก็ซื้อขวดทดลองมาก่อนนิดนึง
อ่า
ขวดเล็กๆพอใช้สัก3
ครับ
ครั้งไม่ดีเราก็ต้องเปลี่ยนถึงจะแพงขวดหนึ่งเป็นพันเราก็ซื้อมาใช้
อ่า อ่าไม่หาย
อ่ะ หายไหมดีขึ้นไงพอมันได้เปลี่ยนไงคือมันต้องเปลี่ยนยาสระผมเรื่อยๆ
อ๋อ
เออมันเหมือนต้องเปลี่ยนอะพอเราใช้ไปสัก ไม่เกิน5 ครั้งอะมันจะเริ่มรู้สึกเอาละเริ่มละเริ่มมีอาการคัน เริ่มมีอาการแล้วก็ถ้าแบบเวลาปกติแล้วเนี่ยถ้าช่วงพอลมลงเรียกลมลงหน้าอากาศเย็นน่ะตรงเนี้ยแถวเนี้ยหน้าผาก
อ๋อ ขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเป็นสะเก็ดไปเลยขาวๆ
นี่ให้ดูใกล้ๆ
อ่า แต่ตอนนี้ไม่ได้มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
หลังจากใช้ฮาวิล่าหาย confirm
confirm
หายเร็วไหม
ประมาณขวดไม่ถึงขวดมั้งก็ดีเออดีขึ้นดีขึ้น
ไม่ถึงขวด อ่าฮะ
ดีขึ้น
แล้วพอหลังจากนั้นค่อยๆหาย
ค่อยๆหาย
ก็เลยใช้มาตลอด
ใช้มาตลอดค่ะ
อ่าฮะแล้วเป็นอย่างอื่นด้วยไหมอย่างอื่นผมร่วง
ผมร่วงปัญหาผมร่วงมีบ้าง
แล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นคือจริงๆตัวเองเป็นคนผมหนาก็จะไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่องผมว่า
หายเลยไหม อ๋อโอเค
ผมร่วงแต่ว่าที่ปัญหาหนักๆเลยก็คือ
สะเก็ดเงิน
สะเก็ดเงินก็จะ
รังแค
รังแคก็เป็น
หายไหม
หาย
รังแค confirm ว่าหาย
อ่า อ่า
ผมงอกไม่
ผมงอกไม่มีเออไม่เป็นไม่เป็น
เป็น มีอะไรอีกที่ลูกค้าผมบอกบ่อยๆก็มี
อ่ะ
เรื่องอะไรวะบนหนังศีรษะหัวมัน หัวมันไหม
หัวมัน มัน
หายไหม
หายอ่ะ
หายผมมันหาย
อืม ใช่ใช่
เหมือนผมเลยตัวผมเองก็หาย
ค่ะ ใช่
วันนี้ผมมาแล้วผมก็เลยเอาของมาฝากเพราะว่าคุณเพชรเนี่ยใช้แต่แชมพูอย่างเดียวเลยเนาะ
อืม ใช่ใช้แชมพู
อ่าฮะ นี่ผมเอาเซรั่มมาให้ใช้
เซรั่มแต่ต้อง
นี่ยังไม่เคยใช้เลยนะอยากดูไหมว่าครั้งแรกคุณเพชรใช้แล้วรู้สึกยังไง
ยัง
แกะเลยไหมคุณเพชร
แกะเลยใช่ไหม
แกะเลย
อ่า
แกะเลย อันนี้เซรั่มบำรุงผมนะครับไม่เกี่ยวกับปลูกผมนะ ทำให้ผมนุ่มเฉยๆ
สงสัยของจะดีแกะยาก
แกะให้ผมแกะให้ไหม
อ่ะ
ให้ผมแกะได้ละ
แต่ยาสระผมมาใช้กันทางบ้าน
ยาสระผมใช้กันทั้งบ้านนะครับฟังนะฮะ
พี่ชาย
พี่ชายผมร่วงไหม
ถือ พี่ชายไม่รู้แต่รู้แค่ว่าเขาขอลองเอาไปใช้แล้วพอเขาใช้เสร็จตอนนี้ก็น่าจะเป็นขวดที่3แล้วมั้งที่แบบพอหมดแล้วก็ใช้ต่อหมดแล้วก็ใช้ต่อ
ใช้ยี่ห้อนี้แหละประทับใจแล้ว
ใช่ เปิดยังไงนะ
เสร็จแล้วแกะเสร็จแล้ว
อ่า
อันนี้เปิดไม่ถูก
เปิดไม่เป็นค่ะ
หมุนหมุนหมุน หมุนแล้วเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาแน่ๆ
อ๋อโอเค แล้วเราบีบใส่
แล้วบีบบีบบีบ เห็นไหมเนี่ย บีบแค่2หยด3หยดพอแล้วใช้ได้เป็นปีเลย
อ่า โอเค
แล้วก็หอมไหมลองดูอ่ะหอมไหมหอมไหม
โอเคหอมชื่นใจ
หอมชื่นใจแล้วก็ถูผมอันนี้จริงๆนี่ถ่ายสดเลยนะเมื่อเช้าจริงๆก็ทามาแล้วบ้างใช่ไหมทาจากยี่ห้ออื่นใช่ไหม
อืม ไฮโซ อืม ใช่ ใช่ใช่อ่า
ต่อไปก็ใช้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเลยนะ
อืม
ยี่ห้อนี้มันต่างจากยี่ห้ออื่นตรงหนึ่งเลยนะฮะสมุนไพรสด 100% 2คือ
อืม
มันทาไปเลยมันไม่เหนียว
ไม่เหนียว
คือ ทุกคนเนี่ยจะบอกว่าไอออยพวกนี้
อ่าโอเค อืม
ใช้เสร็จแล้วหัวมันจะเหนียวเหนียวเหนียวเนี่ยไม่เหนียวไม่เป็น
อ่า อืม
ใช้แล้วผมจะนุ่ม
นุ่ม ผมนุ่มขึ้น
อยู่ทรงแล้วก็ไม่เหนียวไม่มันเนี่ยเรื่องจริง
อ่าฮะ ใช่ ใช่
รู้สึกอย่างนั้นไหม
อืม รู้สึกอย่างนี้แหละ
ไม่โม้นะ
ไม่โม้
ไม่เอาอกเอาใจกันนะ
อ่าใช่
โอเคงั้นก็ขอบคุณคุณเพชรมาก
โอเคขอบคุณ
โฆษณาอีกนิดนึง
โอเค
ขวดสวย
ขวดสวยค่ะดูดีค่ะดูไฮโซมาก
ขวดสวยมากดูดีนะ โอเคใช้ได้เป็นปีนะขวดนี้โอเคครับขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับคุณเพชรสวัสดีครับ
โอเค ใช้ได้เป็นปี ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดี หมากันแหละ